สวัสดีค่ะ ขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับช่อง YouTube และ Facebook เรื่องเล่าข่าวแชร์ เล่าข่าวแชร์ข่าวสิทธิประโยชน์จากทางภาครัฐ หรือนโยบายของทางภาครัฐ ทางช่องของเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะกลั่นกรองนำเสนอข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้ และอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่บกพร่องทางการอ่าน สามารถรับฟังพร้อมกันได้ที่นี่เลยค่ะ
ล่าสุดสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยนอกจากจะสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไปแล้วพ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรก็เป็นอีกกลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักหนาสาหัสเช่นเดียวกันค่ะเพราะพืชผลทางการเกษตรพื้นที่เพาะปลูกตลอดจนอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเพาะปลูกก็ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมสูงนะคะโดยล่าสุดนายเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะท่านเป็นนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้กำชับให้กรมส่งเสริมการเกษตรช่วยเหลือเกษตรกรตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินซึ่งสรุปออกมาเป็นเงินเยียวยาน้ำท่วมสำหรับเกษตรกรดังต่อไปนี้ค่ะก็จะมีด้านพืชด้านประมงด้านปศุสัตว์ด้านการเกษตรอื่นนะคะด้านพืชกรณีที่พื้นที่ทำการเพาะปลูกจนเสียหายไม่สามารถฟื้นฟูพืชผลตายหรือไม่สามารถเยียวยาให้กลับสู่สภาพเดิมได้อีกให้ช่วยเหลือตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกที่เสียหายจริงค่ะไม่เกินครัวเรือนละสามสิบไร่โดยแบ่งเป็นข้าวไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ สอง พืชไร่และพืชผักไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ สาม ไม้ผลไม้ยืนต้นแบ่งเป็น สี่พันสี่สิบแปด บาทต่อไร่ค่ะด้านการประมงค่ะก็ให้ช่วยเหลือเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ประสบภัยพิบัติสัตว์ตายหรือสูญหายเป็นเงินช่วยเหลือดังนี้ หนึ่ง กุ้งก้ามกราม กุ้งทะเล หรือหอยทะเล ไร่ละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ไม่เกินไร่ละห้าไร่ สอง ปลา หรือสัตว์น้ำที่เลี้ยงในบ่อดิน นาข้าว หรือร่องสวน คิดเฉพาะพื้นที่เลี้ยง ไร่ละ สี่พันหกร้อยแปดสิบสอง บาท ไม่เกินไร่ละห้าไร่ สาม สัตว์น้ำที่เลี้ยงในกระชัง บ่อซีเมนต์ หรือที่เลี้ยงในลักษณะอื่น ตารางเมตรละ สามร้อยหกสิบแปด บาท ไม่เกินไร่ละ แปดสิบ ตารางเมตรค่ะ ในส่วนของด้านการปศุสัตว์ให้ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติในกรณีที่เป็นการจัดหาอาหารสัตว์วัคซีนและเวชภัณฑ์รักษาสัตว์เพื่อการฟื้นฟูสุขภาพสัตว์เลี้ยงและจัดหาอาหารสัตว์ตามราคาท้องตลาดหรือตามความจำเป็นที่เหมาะสมค่ะและให้ความช่วยเหลือกรณีแปลงหญ้าเลี้ยงสัตว์ของเกษตรกรตายหรือเสียหายจนไม่สามารถที่จะฟื้นฟูหรือเยียวยาได้นะคะก็ให้ดำเนินการช่วยเหลือเป็นเงินในอัตราไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทแต่ไม่เกินรายละ สามสิบ ไร่และให้ช่วยเหลือกรณีสัตว์ตายหรือสูญหายให้ช่วยเหลือตามจำนวนที่เสียหายจริงแต่ไม่เกินเกณฑ์การช่วยเหลือที่กำหนดโดยให้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเป็นดังนี้ค่ะโคที่อายุน้อยกว่า หก เดือนช่วยเหลือตัวละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทไม่เกินรายละ ห้า ตัวนะคะอายุ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี สองหมื่นสองพัน บาทอายุมากกว่า หนึ่ง ปีหรือ สอง ปี สองหมื่นเก้าพัน บาทอายุมากกว่า สอง ปีขึ้นไปตัวละ สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะสำหรับกระบืออายุน้อยกว่า หก เดือนช่วยเหลือตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอายุ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีช่วยเหลือตัวละ สองหมื่นสี่พัน บาทอายุมากกว่า หนึ่ง ปีถึง สอง ปีช่วยเหลือตัวละ สามหมื่นสองพัน บาทอายุมากกว่า สอง ปีช่วยเหลือตัวละ สามหมื่นเก้าพัน บาทรายละไม่เกิน ห้า ตัวส่วนสุกรอายุ หนึ่งถึงสามสิบ วันก็ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอายุมากกว่า สามสิบ วันขึ้นไปตัวละ สามพัน บาทรายละไม่เกิน สิบ ตัวนะคะสำหรับแพะแกะอายุ หนึ่งถึงสามสิบ วันตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอายุมากกว่า สามสิบ วันตัวละ สามพัน บาทรายละไม่เกิน สิบ ตัวสำหรับไก่พื้นเมืองไก่งวงอายุ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วันตัวละ สามสิบ บาทอายุมากกว่า ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นไปตัวละ แปดสิบ บาทรายละไม่เกิน สามร้อย ตัวไก่ไข่อายุ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วันตัวละ สามสิบ บาทอายุมากกว่า ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นไปตัวละ หนึ่งร้อย บาทรายละไม่เกิน หนึ่งพัน ตัวค่ะไก่เนื้ออายุ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วันตัวละ ยี่สิบ บาทอายุมากกว่า ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นไปตัวละ ห้าสิบ บาทค่ะรายละไม่เกิน หนึ่งพัน ตัวนะคะส่วนเป็ดไข่อายุ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วันตัวละ สามสิบ บาทอายุมากกว่า ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นไปตัวละ หนึ่งร้อย บาทไม่เกินรายละ หนึ่งพัน ตัวค่ะเป็ดเนื้อเป็ดเทศอายุ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วันตัวละ สามสิบ บาทอายุมากกว่า ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นไปตัวละ แปดสิบ บาทรายละไม่เกิน หนึ่งพัน ตัว นกกระทาอายุ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วันตัวละ สิบ บาทอายุมากกว่า ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นไปตัวละ สามสิบ บาทรายละไม่เกิน หนึ่งพัน ตัวค่ะนกกระจอกเทศตัวละ สองพัน บาทรายละไม่เกิน สิบ ตัวและห่านตัวละ หนึ่งร้อย บาทไม่เกินรายละ สามร้อย ตัวค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือหลักเกณฑ์การช่วยเหลือเงินเยียวยาเกษตรกรที่ประสบภัยน้ำท่วม เกษตรกรท่านใดได้รับความเดือดร้อนก็ให้ไปติดต่อยังองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หรืออบต.หรือนายกเทศมนตรีตรวจสอบ และรับรองเพื่อขอความช่วยเหลือต่อไปค่ะก็จะเป็นรายละเอียดการช่วยเหลือหลักเกณฑ์เงินเยียวยาทั้งหมดนะคะ ที่นำมาแจ้งอัปเดตประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันในวันนี้ค่ะ เดี๋ยววิดีโอถัดไปก็จะนำเนื้อหาสาระดีๆ อัปเดตข่าวการช่วยเหลือเงินเยียวยาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มาฝากท่านเช่นเดิม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ